นี่พ้อแล้วพี่น้อง มาแล้ว อึ๊บ โอ้ เรียบร้อยพี่น้องนี่ จับง่ายครับ เขียดนี่ ขอให้พ้อโต เสร็จทุกรายครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้ย โดดไปครับ เสร็จอีกแล้ว ต้องพ้ออีกแล้ว อื้อ หมานๆ ครับมื้อนี้ หมานๆ อู้ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องบ่นี่ ตัวบักเอฟ ตัวบักเอฟ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับนี่ นี่พี่น้อง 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 เสร็จเรียบร้อย ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว เอ้า เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้ว แหม วันนี้ สุดยอดพี่น้อง สุดยอด เบิ่งนำกัน เบิ่งนำกันพี่น้อง โอ้โห โอ้ย เอา นี่ ได้แล้วพี่น้อง โอ้ เกือบตกน้ำพอดีกันแล้วครับ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนครับ มาครับ มา สิมาหาใส่เบ็ดพี่น้องมื้อนี้ จับเขียดใส่เบ็ดในคลองครับ หาใส่เบ็ดเด้อพี่น้อง โอ้ มื้อนี้มืดแน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง มากับทีมงานครับมื้อนี้ ทีมงานอยู่ข้างล่างหมดครับ เหยื่อเขียดพี่น้องมื้อนี้ อันนี้เป็นคลองครับผม อาจสิมืดแน่จักหน่อยพี่น้อง นี่เป็นถนนครับ มากับทีมงานเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ ใส่เบ็ด เหยื่อเขียดพี่น้องในคลอง บ่รู้สิได้บ่ได้เด้อ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ ไปเรื่อยๆ ครับผม แล้วค่อยมาค่อยลุ้นกันครับว่าสิได้บ่ได้ เป็นคลอง เป็นคลองพี่น้อง หากินนี่แหละครับ ใส่เบ็ดใส่ก้าง บ่ได้ดี เดี๋ยวใส่เบ็ดแล้วสิไปหาจับเขียดพี่น้อง พร้อมอุปกรณ์ รับรอง มื้อนี้ลุ้นกันครับว่าสิหมานบ่หมาน โอเค ปักเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิไปหาจับเขียดพี่น้องบัดนี้ ไต่เขียด เดี๋ยวกลับมายามกันครับ เดือนกำลังสิขึ้นครับพี่น้อง ติดตามกันต่อไปครับ ติดตามกันยาวๆ ครับมื้อนี้ มาครับ บาดนี้สิพามาไต่เขียดพี่น้อง ไต่เขียดอยู่ป่าบักสีดาครับนี่ อยู่ทุ่งนานี่แหละครับมื้อนี้ มากับทีมงานสองคนพี่น้อง พอแล้ว พอแล้วพี่น้อง พอแล้ว เดี๋ยว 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 แป๊บนึง เดี๋ยว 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 เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่ครับ จัดการเลย นายพรานเฮานี่ครับผม เรียบร้อยครับ พี่น้อง เมื่อกี้เสร็จได้หนึ่งโตแล้วพี่น้อง ซูมให้เบิ่งจ้าๆ เลยเมื่อกี้นี่ อันนี้ก็สิเป็นหม่องพักนอนนะพี่น้อง เถียงนาน้อย นี่ครับ ไว้แต่นอน ไว้แต่พักครับ เวลามาสวนมานาครับพี่น้อง นะ ตามกันไปเรื่อยๆ ยาวๆ พี่น้องมื้อนี้ หาจับเขียดอยู่ป่าบักสีดาละ โอ้ เน่าแล้วพี่น้อง บ่ได้ห่อครับ ตามหลักต้องห่อเลยครับ แต่บ่ห่อนี่บ่ได้กินแล้วครับ นี่ครับนี่ เน่า มีแต่แมง มีแต่หยังมากินแล้วครับนี่ เอาแล้วพี่น้อง พ้ออีกตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง มา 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 นี่ครับ อุปกรณ์ง่ายๆ ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ เอ้า ง่ายคักเด้อพี่น้อง อุปกรณ์จับเขียดนี่ จับยามมื้อคืนนี่ หาไต่ยามมื้อคืนนี่ครับ โอ้ แมงหลายพี่น้องนะ แมงมาเล่นไฟ อากาศเย็นสบาย นี่พอแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว อึ๊บ โอ้ เรียบร้อยพี่น้องนี่ จับง่ายครับ เขียดนี่ ขอให้พ้อโต เสร็จทุกรายครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้ย โดดไปครับ เสร็จอีกแล้ว เรียบร้อยพี่น้อง เอาไป ติดตามกันยาวๆ พี่น้อง ไปเรื่อยๆ ครับมื้อนี้ ข้ามคลองพี่น้อง ข้ามคลอง มาอีกแล้ว มาอีกแล้วพี่น้อง ปั๊บ เรียบร้อยครับ จับง่ายดีเด้อพี่น้อง สูตรนี้ หาไต่เขียดนี่ ไต่อุปกรณ์ มีแค่ไม้ไผ่กับขวดน้ำ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว ปล่อยอีกตัวแล้วพี่น้อง ปั๊บ เรียบร้อยครับพี่น้อง หาง่ายดีพี่น้องเอ้ย ขอให้มีโตครับ เสร็จ บ่ยากเลยครับนี่ ไต่เขียดนี่ รับรองได้ 100 เปอร์เซ็นต์ครับ ขอให้มีโตอย่างเดียว เอาแล้ว เอาแล้วพี่น้องครับ แน่ เขาอะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยพี่น้อง เสร็จ โดดไปโน่นแล้ว
โอ้ เข้าป่าไม่ได้
ตกปลาพี่น้อง บ่ทัน เสร็จไปตัวหนึ่ง เอาแล้วพี่น้อง พอแล้ว พอแล้ว พอเป้าหมายแล้ว เรียบร้อยพี่น้อง เสร็จครับผม เสร็จ เอาพี่น้อง กระโดดลงงานหน้าแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ แต่พ้อตัวนี้โอกาสพลาดยากเลยพี่น้องเด้อ สำหรับอุปกรณ์หาเขียดชนิดนี้ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ตัวนี้เจอแล้วครับพี่น้อง เจอเป้าหมายแล้ว
เอ้า
อ้าว โอ้ ไปแล้วพี่น้อง ตัวนี้ ฮะ โอ้ ไปแล้ว เออ คือแคะแล้ววะ ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ฮะ พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว หมานๆ ครับมื้อนี้ หมานๆ โอ้ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องบ่นี่ ตัวบักเอฟ ตัวบักเอฟ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับนี่ นี่พี่น้อง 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 เสร็จเรียบร้อย โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง อุปกรณ์นะ ออกหาไต่เขียดพี่น้องมื้อนี้ ไหนๆ เอาเลยครับ พอแล้วพี่น้อง เอา เก็บเล็กผสมน้อยครับผม เรียบร้อย เสร็จครับผม เอา
มีตัว
ฮะ
เอาไปแล้ว
ไปแล้วพี่น้อง โอ้โห พ้ออีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้ว โอ้ย ขากลับหมานเด้อพี่น้องบัดนี้ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ เอา โอ้ โดดแล้วพี่น้อง แสดงว่า
ไปแล้ว
คนกวนหลายพี่น้อง พ้อแล้วพี่น้อง พ้อเป้าหมายแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ โดด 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 โอ้ย โดด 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 เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง สิโดดไปไส พ้อเป้าหมายพี่น้อง พ้อเป้าหมายแล้ว อ้าว มันแคะ มันแคะพี่น้อง มันแคะ
ได้ ได้
เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง โอ้ พลาดไปตัวหนึ่ง ฮะ มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว ไปแล้ว
ไปแล้วนู่น
โอ้ บ่ทันพี่น้อง
เสียวจัด
เอาแล้ว เอาแล้วพี่น้อง พ้อเป้าหมายเลยพี่น้อง ทางก็ โอ้ โดดแล้ว โดดแล้วพี่น้อง โอ้ย พลาดพี่น้อง พลาด โอ้ ได้แล้วพี่น้อง โอ้ เมื่อกี้มันบ่ทันพี่น้อง บ่ทัน
รับเบ็ดไปด้วยเลย
เออ เราไปยามเบ็ดนำพี่น้องบัดนี้ ใส่ไปเมื่อกี้นี่ นะ สถานการณ์ คือว่า เหี่ยเบิดบ่เหี่ย
เอ้า เบ็ดหาย
เอ้า
เบ็ดหายไปแล้ว
เบ็ดหายก็ต้องตัวติดอะดิ เบ็ดหายพี่น้องเอ้ย บาดนี่
โอ้โห เนี่ยพักไว้รออยู่พักอยู่
เบ็ดเสียแล้วพี่น้อง เอา โอ้ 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 ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว เอ้า เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้ว แหม วันนี้ สุดยอดพี่น้อง สุดยอด เบิ่งนำกัน เบิ่งนำกันพี่น้อง โอ้โห โอ้ย เอา นี่ ได้แล้วพี่น้อง โอ้ เกือบตกน้ำพอดีกันแล้วครับ นี่ เบ็ดหายก็แสดงว่าเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอามา นี่พี่น้องนี่ โอ้
โอ้โห นั่นมันเบ็ดหักเลย
เออ
เชือกขาด
เชือกขาดเลยพี่น้อง
อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ
โอ้
เรียบร้อย
แต้มแล้วพี่น้อง
ติด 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 ติด
มาแล้วพี่น้อง อีกตัวแล้วพี่น้อง หมานครับ หมานบัดนี้ มันหมานครับพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่งนำกัน เดี๋ยวไอ้นายพรานลงไปเอาครับ มื้อนี้ เมื่อกี้มื่นเกือบตกคลอง
เอ้า มันกินเขียด
ฮะ
มันกินมันมาต่อที่ถือ
อ้าว หลุดครับพี่น้อง บ่อยู่ครับ นึกว่าอยู่ เอา ปักไม้ครับพี่น้อง
ไม่กิน เขียดยังอยู่
นิ่งครับ นิ่ง ไปต่อครับ นะ หมายนี้ยังอยู่ครับ ยังบ่กินครับพี่น้อง
ได้แต้มหนึ่ง
ไป เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันครับมื้อนี้ สรุปครับพี่น้อง ไอ้ปลาค่อตัวหนึ่งครับ สรุปครับ นี่ครับ เขียด นี่ <laughs> สรุปผลงานมื้อนี้ครับพี่น้อง เอา เลยก็ขอบคุณครับที่เข้ามาชม ต่อมาก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ